แปลงโฉมสุดปัง ส่อง สิบเอ็ด คนดัง ทั้งหลอนทั้งแฟนซี รับวันฮาโลวีน สองพันยี่สิบสอง สิ้นสุดไปแล้วสำหรับเทศกาลสุดเฮี้ยนอย่างฮาโลวีน สองพันยี่สิบสอง เทศกาลที่จะมาเขย่าขวัญทุกๆคนให้นอนไม่หลับ งานนี้เราคนดังเลยจัดหนักแปลงโฉมเป็นผีและตัวละครในภาพยนตร์ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใคร งานนี้จะปังแค่ไหนมารับชมกันเลยค่ะ คนที่หนึ่ง จีน่ายีนา นางเอกสาวลูกครึ่งหน้าคมที่เรามักจะเห็นเธอด้วยลุคสวยๆหวานๆอยู่ตลอด แต่ทว่าวันฮาโลวีนปีนี้เธอก็ไม่ขอน้อยหน้าใคร ขอเปลี่ยนลุคเป็นผีสาวตาขาวสุดสวยที่เล่นเอาขนลุกไปตามๆกัน คนที่สอง มินชาลิดา นางเอกสาวเจ้าแม่คอนเทนต์อีกหนึ่งคนของวงการ ที่ปีนี้เธอก็ไม่พลาดจัดหนักจัดเต็ม เมคอัพเป็นเดอะมัมมี่ เก็บ detail ทุกจุดทั้งเลิศทั้งปังมากทีเดียว คนที่สาม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ นางเอกสาวคนสวยที่ฮาโลวีนปีนี้ขอมาเบาๆ แต่แซ่บเกินต้าน ด้วยการเป็นแคทวูแมน แม่แมวสาวพร้อมแส้ในมือเพิ่มความแซ่บไปอีกเป็นเท่าตัว คนที่สี่ ไบร์ทนรภัทร พระเอกหนุ่มสุดฮอตก็ขอทำคอนเทนต์ต้อนรับวันฮาโลวีนด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยการแปลงโฉมเป็นซาตานหนุ่ม มาพร้อมกับปีกสีดำและ detail ไม้กางเขนบนหน้า ที่พร้อมจะมาขโมยหัวใจสาวๆแล้วนั่นเอง คนที่ห้า มุกวรณิต นางเอกสาวคนเก่ง ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่าชื่นชมไปซะหมด รวมไปถึงการแปลงโฉมของเธอในเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ด้วย ซึ่งเธอก็จัดเต็มจนต้องปรบมือให้ กับการเปลี่ยนลุคเป็นครูเอลล่าถึงสองเซต แถมยังปังทุกเซต เรื่อง costume นี้ต้องให้สิบผ่านไปเลยทีเดียว คนที่หก แก้มวิชญานี นักร้องสาวดีว่าของเมืองไทยที่หลงใหลในโลกของดิสนีย์ไม่น้อย ซึ่งฮาโลวีนปีนี้เลยขอมาแบบสวยๆ ด้วยการเป็นทิงเกอร์เบล นางฟ้าผู้ยนโฉม เพิ่ม detail ด้วยหูเอลฟ์ เรียกได้ว่าลุคนี้มีเสน่ห์และงดงามอย่างมากเลยล่ะค่ะ คนที่เจ็ด โบเมลดา นางเอกสาวขวัญใจแฟนๆ ที่เธอนั้นไม่ขอสู้ด้วย costume แต่ขอจัดเต็มด้วยเมคอัพบนใบหน้า ที่เห็นแล้วก็ต้องชมว่า create มากๆทีเดียว คนที่แปด จีน่าวิรายา นางแบบสาวลูกครึ่งที่แน่นอนว่าเธอนั้นไม่เคยแผ่วไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ ปีนี้กับวันฮาโลวีนก็เช่นเดียวกัน เหมือนจะมาเบาๆ แต่ไม่เบาอย่างที่คิด เพราะเธอนั้นลงทุนเมคอัพทั้งตัวที่เห็นแล้วพาหลอนไม่น้อย คนที่เก้า ปันปันสุทัศตา นักแสดงสาวสุดยอดเจ้าแม่แฟชั่น ที่ฮาโลวีนปีนี้ของเธอขอเปลี่ยนถึงสองลุค เป็นทั้ง The Angel และ The Devil ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากไพ่ควีน แต่ไม่ว่าจะลุคนางฟ้าหรือปีศาจก็ต้องยอมให้เธอทั้งใจแล้วจริงๆ คนที่สิบ นอนณัฐสิทธิ์ บริการหนุ่มจากซีรีส์วายเรื่อง KinnPorsche The Series ที่ก็ทุ่มสุดตัวด้วยเช่นกัน ด้วยการแปลงโฉมทาตัวเป็นอเวตาร แถมยังออกมาหล่อสุดๆ ราวกับหลุดมาจากภาพยนตร์จริงๆ บอกได้เลยว่าลุคนี้สิบผ่านไปเลยล่ะค่ะ และคนสุดท้ายเบสรักวนี ที่สุดของความหลอนแล้วจริงๆ สำหรับสาวเบสที่ถ้าใครเห็นก็ต้องเพ่นหนีกับการแปลงโฉมเป็นผีนางรำหน้าขาว ผีไทยในตำนานที่ใครๆก็ยกให้เป็นที่หนึ่งของความน่ากลัว แถมไม่ได้มาแค่ภาพ เพราะเธอนั้นขอจัดให้ทั้งคลิปวิดีโอ บอกได้เลยว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้นอนไม่หลับอย่างแน่นอน